พาหุงสหัสสมาปิเนมิตสาหุทานตังคิริเม
คิริเม ขรังอุทิตโค
รังอุทิต โค รัตเสนมารังทานาทิ
ทิตา
มาวิทินาชิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะพระยามาร ผู้เนรมิตแขนมากตั้งพัน ถืออาวุธครบมือขี่ก็จะสารคิริเมขระ พร้อมด้วยเสนามานโอร้องก้องกึก ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น ตานเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น มาราติเรก